เป็นการนั่งกินอาหารญี่ปุ่นที่เห็นไปไกลถึงภูเขาไฟฟูจิ เพราะที่นี่เขาคัดสรรแต่วัตถุดิบพรีเมียมเกรดโอมากาเสะ Sushi Hana เสิร์ฟโปรเด็ดวัตถุดิบแซลมอนฮอนมากุโระแล้วก็ฮาบาชิ
ที่ สาม
ซึ่งแต่ละเซตเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปสาย
ใครที่เป็น
healthy รักสุขภาพเนี่ยแอลนำเสนอเซตนี้เลยฮาบาชิเซตทั้งซูชิซาซิมิโรยำแล้วก็อีมาริปลาฮาบาชิของที่ร้านเนี่ยเขาจะเลี้ยงด้วยเมล็ดงานะทุกแล้วก็เป็นปลาที่คุณภาพดีอร่อยที่สุดในฤดูกาลนี้เนื้อปลาจะเป็นสีชมพูอ่อนแน่นเด้งแล้วก็ไม่มีกลิ่นแต่จะมีความหอมมันแล้วก็ให้โปรตีนสูงมากถือเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำเข้าวัตถุดิบส่งตรงมาจากคางาวะประเทศญี่ปุ่นอร่อยสุขภาพดีโปรตีนสูง
ฮา ทั้ง ซึ่ง คน และ ข่าว อร่อย
ถ้าจะให้จุใจอิ่มคุ้มแล้วก็สายแซลมอนต้องจัดเซตนี้แซลมอนเซตที่ถูกรังสรรค์มาจากเชฟเป็นอย่างดี
แซลมอน
มีทั้งซูชิซาซิมิโรอีมาริแล้วก็เนงิแซลมอนความสนุกและท้าทายในการได้กินเซตนี้นั่นก็คือเป็นการเพิ่มมิติที่หลากหลายในการกินแซลมอนวัตถุดิบหลักก็ไม่แพ้เซตอื่นแซลมอนที่ถูกส่งตรงมาจากนอร์เวย์สีส้มสวยชัดมีไขมันแทรกซึมอยู่เล็กน้อยอร่อยนุ่มเซตปิดท้ายฮอนมากุโระทูน่า
มี ซึ่ง เป็น วัต แซลมอน
bluefin ที่ร้านเนี่ยจะเลือกใช้ปลาในส่วนที่เป็นเกรดพรีเมียมที่สุดนั่นก็คือชูโทโร่และก็อากามิสัมผัสรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำให้แคลที่ต่ำมากแต่โปรตีนอย่างสูง
นั่น สัม
การันตีคุณภาพว่าเกรดโอมากาเสะจริงๆพิกัดร้าน
จริง
Sushi Hana จะตั้งอยู่ porto chino ชั้นสองลงใต้เส้นหลักพระรามสองสมุทรสาคร
ขาลง